ครับ มาถึงแล้วครับเดี๋ยวทำการถอดปุกเกี้ยวก่อนครับ ใส่บ่เกะกะ มาแล้วครับ
ถ้าประกล้าขับขึ้นได้นี่
เอากระแดนขึ้นเลย
ไปหลังขึ้นบ่
อ่า จักรยานแม่ครับ วันหนึ่งพี่เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม เดินหน้าไหม เดินหน้าไปไหม เดินหน้าไปไหม เลย ตรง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  เออมาตรงตรง ใส่นะใส่นะ มันไม่ผิดนะมันไม่ผิดนะ อีก พอ อ่าเรียบร้อยครับ รับกลับบ้านครับ ครับตอนนี้ก็ จอดเช็คเชือกกันครับ เช็คความตึงของเชือกครับเพราะว่ารถมันหนักนะครับ คันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสองตันกว่าๆนะครับ หย่อนไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไหลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ปลายทางอีกยาวครับ